ก็จะขอเล่าว่าทำไมตัวเองถึงมีความเชื่อมากขึ้น ณ เวลานี้เมื่อเมื่อ เทียบกับเมื่อสามปีที่แล้วนี่บอกได้เลยว่าระดับนี้กับระดับนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่ระดับนี้ค่ะ แต่ก็คือยังไปอีกได้เยอะ เพราะว่าเราตัวเองยังยังรู้ว่ายังยังต่ำต้อยอยู่ ยังน้อยนิดแต่คือได้มีประสบการณ์มากขึ้น ก็คือ เมื่อสามปีที่แล้วปี สองพันสิบสี่ ขอเล่าตรงจุดสายไคลแม็กซ์สำคัญนะคะว่าตัวเองเติบโตขึ้นได้อย่างไร คือปี สองพันสิบสี่ เดือน October คือได้ฟังพอดีว่าแต่ก่อนนี้อยู่ที่แคลการีนะคะ ตัวเองเติบโตขึ้นเกิดในโบสถ์ Home Church ซึ่งมีครอบครัวอยู่แค่ สามสี่ สามสี่ ครอบครัวที่มาร่วมกันก็ก่อตั้งด้วยพี่คนไทยนะคะ สามีภรรยาคู่หนึ่ง แล้วก็เราก็คือเหมือนกับว่าแพมบอกได้เลยว่าแพมย้ายมาที่แคนาดา ขอ พี อาร์ มาที่แคนาดาด้วยตัวคนเดียว มาอยู่ที่แคนาดาได้ สิบสอง ปี ตั้งตัวได้ตัวคนเดียว แต่ปัจจุบัน ห้า ปี เจ็ด ปีที่ผ่านมาที่รู้จักกับพระเจ้า ไม่ได้อยู่ด้วยตัวคนเดียวค่ะ มีพระเจ้า มีพระบิดาบนสวรรค์เลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะคะ ก็ช่วง สาม ปีที่แล้วที่เดือน October พอดีพี่ พี่ที่โบสถ์ก็คือเป็นอาจารย์ เป็นพี่เลี้ยง แล้วก็ เป็นเหมือนครอบครัวที่อยู่ที่แคนาดาเลยที่เลี้ยงดูคอยปกป้องคุ้มครองดูแลทุกเรื่อง มีเรื่องราวพาอะไรฝากขอพี่พี่ช่วยด้วยนะพี่โอมพี่กุ้งช่วยด้วยมีปัญหานี้นะคะ ก็คือ สาม ปีที่แล้วเขาเอา YouTube ของอาจารย์หมอ Varun นะคะ เรื่องของไฟมาให้ให้ฟัง ก็พอฟังแล้วได้อาทิตย์สองอาทิตย์โอ้โหไฟขึ้นค่ะ ใจนี่ร้อนรนเลย อยากไปหาอาจารย์ ก็ <laughs> ฟังได้ที่สองที่บอกว่าโอ๊ยคุยกับพี่พี่กุ้งพี่โอมพี่กุ้ง จะไปหาอาจารย์ที่โบสถ์ที่ซีแอตเทิล ได้สองอาทิตย์ตัดสินใจซื้อตั๋วค่ะ สามคนบินไปหาอาจารย์หมอ Varun ที่ซีแอตเทิล วันนั้นคือเป็นวันที่ เป็นวันฮาโลวีน ที่โบสถ์ของอาจารย์จัดงานจัดงานเขาเรียกคือไม่อยากให้เด็กๆออกไปร่วมงานฉลองฮาโลวีนที่โบสถ์ของอาจารย์ที่ที่ New Hope International ก็จัดงาน เอ่อ Harvest something นะคะ แล้วก็ไปหาอาจารย์แล้วก็คือสามคนอยากให้อยากได้รับการเจิมค่ะ ให้อาจารย์วางอาจารย์หมอวางมือแต่พอดีวันนั้นอาจารย์หมอเขากำลังยุ่งที่โบสถ์มีงานอาจารย์ดาด้วย แล้วก็วันรุ่งขึ้นอาจารย์เขาจะไปวาเคชั่นที่ฮาวายกับครอบครัว แล้วก็พอดีว่าไปเราไม่เคยรู้จักอาจารย์หมอมาก่อน แค่ฟังจาก YouTube แล้วก็บินไปเหมือนกับอาจารย์อยากให้อาจารย์หมอวางมือแต่อาจารย์ไม่วางให้ค่ะ บอกว่าเป็นคนแปลก <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาดีมาร้าย แต่ก็คือได้คุยกันนะคะ อาจารย์ก็คุยแล้วก็สอน แล้วก็คือเหมือนก็ได้ทำความรู้จักกัน แล้วอาจารย์ก็บอกว่า อีกสองเดือนเดือนธันวาคม อาจารย์จะมีจัดงานที่ แอล เอ ที่โรงแรมฮิลตัน ก็เป็นเครือโบสถ์ของอาจารย์หมอนะคะ ก็ดิฉันอยากได้รับการ อยากได้รับไฟอะค่ะ ก็บินไป แต่คราวนี้ไปคนเดียว ก็ได้รับไฟกับอาจารย์หมอที่โรงแรมฮิลตันครั้งแรก เสร็จแล้วก็ พี่น้องที่โบสถ์ที่ที่จัดจัดที่นู่นก็บอกว่านี่เดี๋ยวเดือนเดือนมีนาคมจะมีแคมป์อีกนะแคมป์ revival จัดอีกที่อยู่บนบนเขาจำชื่ออะไร Bear something อะค่ะดิฉันก็ซื้อตั๋วบินไปค่ะอยากได้รับอีกนะคะก็ไปอีกได้รับไปอยู่แคมป์เป็นอาทิตย์หนึ่งกลับมาปุ๊บกลับจากกลับจากแคมป์ปุ๊บไปที่ทำงานวันแรกเช้าวันแรกไปถึงที่บริษัท manager เรียกไปให้จดหมายค่ะ lay off พอได้รับปุ๊บก็คือเก็บของกลับบ้านเลยค่ะเช้าวันนั้นกลับจากเวเคชั่นรับไฟมาอันนั้นคือบอกได้ว่า seek God เต็มที่อยากได้รับอยากได้รับการชำระอยากได้รับการปลดปล่อยแต่ทำไมผลถึงเป็นอย่างนั้นสามครั้งกลับมาได้ได้จดหมายลาออกแล้วดิฉันมาอยู่ที่แคนาดาตัวคนเดียวผ่อนบ้านตอนนั้นมีบ้านก็ผ่อนบ้านเลี้ยงดูตัวเองไม่มีใครจะช่วยเหลือได้ร้องไห้ค่ะกลับมาบอกได้เลยเหมือนกับใจแตกสลายเก็บตัวอยู่กับบ้านแต่แต่ปกป้องตัวเองนะคะเข้าหลบลี้ภัยในพระวิหารของพระเจ้ายังไงก็คือที่บ้านเป็นบ้านสามชั้นกลับมาถึงบ้านนี้เปิดเพลงนมัสการค่ะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ชั้นสองที่ห้อง living room แล้วตัวเองห้องนอนอยู่ชั้นสามเก็บตัวอยู่ในห้องนอนค่ะร้องไห้กินข้าวไม่ลงแต่ก็มีอีกเปิด iPad ค่ะคำสอนของอาจารย์แต่ละคนเปิดต่อเนื่องตลอดใจตื่นก็คือฟังก็คือพระคำของพระเจ้านะคะเข้าหูเข้าจิตวิญญาณบอกได้เลยในสามวันนั้นพระเจ้ารักษาแผลในจิตใจที่แตกสลายอย่างรวดเร็วมากสามวันค่ะดิฉันฟื้นพอขึ้นวันที่สี่ตื่นขึ้นมาเปิดเพลงร้องเพลงนมัสการพระเจ้าค่ะนมัสการพระเจ้าพระเจ้าเหมือนกับคือบอกใจมันคือสู้ขึ้นมาคือมีแรงอ่ะมันนมัสการพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดที่อาจารย์สอนนั่นนะคะคือบทที่ดิฉันอธิษฐานทุกวันในช่วงช่วงที่ตกงานแล้วที่ตกงานตรงนั้นเนี่ยอธิษฐานพระเจ้าอธิษฐานคือทั้งวันไม่มีอะไรทำค่ะตกงานแล้วเศรษฐกิจที่แคลการีตอนช่วงนั้นคือดิฉันทำอยู่บริษัทน้ำมันแล้วบริษัทราคาน้ำมันตกใช่ไหมคะบริษัทน้ำมันก็คือถอนตัวออกจากแคลการีหมดก็เรียกว่าโปรเจกต์จบไม่มีอะไรนะคะก็คือทุกๆวันมีแต่ข่าวไม่ดีนะคะแต่ดิฉันก็ยังไม่ขายบ้านแล้วก็มีความเชื่อว่าคือความเชื่อเพิ่มขึ้นนะคะด้วยความขอบคุณนะคะคือจะบอกว่าเพราะว่าการที่ได้รับไฟจากพระเจ้าตรงนั้นมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าคลีนเราอะเสริมสร้างสิ่งที่เป็นมลทินในจิตใจเราแล้วก็ทำใจให้เราบริสุทธิ์ขึ้นแล้วก็พระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นอะไรที่เสริมกำลังเราทำให้ให้จิตของเราเข้มแข็งขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ขายบ้านไม่หาคนมาเช่าบ้านด้วย เพราะว่าอยากมีเวลาเป็นส่วนตัวกับพระเจ้า นะคะ แล้วก็ ตรงนั้นได้ อี ไอ แค่แปดเดือน ไม่พอค่าใช้จ่ายทุกเดือนแล้วค่ะ แต่ทุกคนที่ที่เพื่อนๆนี่จะไม่รู้เลย ถ้าบอกไม่บอกเขาว่าตัวเองตกงานไม่มีใครรู้เลย เพราะว่าตัวเองเนี่ยยังมีความชื่นชมยินดีในทุกๆวัน แต่ก็คือมีจุดท้อบ้าง ท้อเมื่อไหร่กลับเข้าหาพระบิดาทันทีเลยค่ะ อธิษฐาน แล้วก็คือจะฟื้นได้ไหว แล้วก็คนอื่นๆเพื่อนๆไม่รู้ กินอยู่อย่างดีเหมือนเดิม บอกได้ว่าช่วงนั้นสุขภาพไม่ดีด้วย ไปหาอาจารย์หมอให้อาจารย์วางมือให้ สุขภาพไม่ดีด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่ช่วงนั้นคือเป็นเป็นเวลาของการพักรักษาตัว รักษากายรักษาใจ โดยพระบิดาบนสวรรค์ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็พระพระเจ้าเลี้ยงดูค่ะ ก่อน พระเจ้าให้ให้เงินมาหนึ่งก้อน จากเงินคืนภาษีหมื่นกว่าเหรียญ ไม่เคยได้มาก่อนเลย ขอบคุณพระเจ้าก็เลยทำให้ อยู่ได้ สิบสี่ เดือน แปด เดือนได้เงิน อี ไอ อีก หก เดือนนั้นไม่มีรายได้เลย แต่กินอยู่อย่างดีค่ะ กินอาหารออร์แกนิกนะคะ ดีกว่าเมื่อก่อนนี้อีก ก่อนที่ ก่อน ก่อนที่จะตกงาน แล้วก็พระเจ้ามาไม่เคยไม่ไม่เคยสายจริงๆค่ะ แล้วช่วงนั้นนี่คือจะบอกให้มีงานสมัคร มีงานที่ที่ได้เสนอเข้ามาจากเอเจนซี่ ไม่รู้ว่าเขาเอาชื่อเรามาจากไหนนะ มีจากฟิลิปปินส์ มีจากเซาท์แอฟริกา มีจากดูไบนะคะ มีได้สัมภาษณ์หมด แล้วก็จะทำ sign contract กับบริษัทที่เซาท์แอฟริกาแล้ว แล้วไปหาอาจารย์พอดีเดือน August ไปแคมป์ของที่ New New Hope International อีกนะคะ ครั้งนั้นพระเจ้าก็จะเตรียมให้ให้ตั๋วฟรีค่ะ ได้ตั๋วฟรีเพราะว่าตอนไปแคมป์ไปแคมป์ที่ แอล เอ ตอนเดือน March นี่ เครื่องมัน delay เขาเลยให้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 เงินก็เลยเหมือนกับโอเคขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเตรียมให้หมดทุกอย่างบอกได้เลย ทุกเรื่องพระเจ้ารู้ล่วงหน้าค่ะ ถึงล่วงหน้าเลยแล้วก็ พระเจ้ามาไม่สายก่อนที่เงินจะหมด ต้องไปขอคนอื่น หรือต้องขายบ้าน หรือต้องไปทำงาน survival ไม่ต้อง สิบสี่ เดือนนั้นไม่ทำอะไรเลย รับใช้พระเจ้าอย่างเดียว พระเจ้าจะส่งคนมาให้หนุนใจคนป่วย แล้วก็รับน้องคนนี้มารับเชื่อตอนช่วงตกงานค่ะ คือบอกได้เลยว่า สิบสี่ เดือนนั้นเนี่ยรับใช้พระเจ้าอย่างเดียว ไปหนุนใจคนอื่น คือไปสร้างเสริมตั้งจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องการการหนุนใจแต่โอเค ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าหนุนใจเราทำให้เรามีแรงกำลังไปหนุนใจคนอื่น ก็คือเป็นการรับใช้พระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเมตตาและใช้ดิฉัน ในการรับใช้อาณาจักรของพระองค์เจ้า แล้วก็ พระเจ้ามาไม่เคยสาย อาจารย์ข้ออธิษฐานบอกจะไปเซาท์แอฟริกาเหรอขออธิษฐานให้ได้งานที่แคนาดาละกัน ก็ได้งานที่แคนาดาค่ะ ก็ได้ที่วินนิเพก ก็ก็ได้มาที่วินนิเพกหนึ่งปีแล้วนะคะ แล้วก็งานบริษัทนี้ที่ได้เป็นบริษัท construction บอกได้ไม่เคยมีประสบการณ์เลย แล้วคนตกงานเยอะแยะนะคะ คนทำงานใน field construction ก็มีใช่ไหมคะ แต่ดิฉันได้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ไปถึงเนี่ยดิฉันเป็นผู้หญิงด้วย ส่วนบริษัทที่ทำคือบริษัท พี ซี แอล ส่วนใหญ่คนจะคนจะรู้จักกันดี มีทั้งที่แคนาดาแล้วก็ที่อเมริกานะคะ สาขา แล้วตอนนี้สาขาที่วินนิเพกเนี่ยมีแต่พวกฝรั่ง สไตล์เอเชิงเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสใช่ไหมคะแล้วก็เป็นผู้ชายเราเข้าไปอาทิตย์แรกก็คือค่อนข้างจะถูกดูดูแคลนนะว่าเอ้ยไอ้นี่ผู้หญิงเนาะ มาทำ construction และเองเอเชียอีกภาษาอังกฤษก็เก่งเหลือเกินคือเก่งแบบนี้นะ เพราะตำแหน่งที่ทำจะต้องไป coordinate กับเขาอะค่ะแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าบอกได้เลยว่าเอาทุกชื่อทุกๆคนเลยค่ะหัวหน้าเพื่อนร่วมงานทุกคนเนี่ยมาฝากไว้กับพระเจ้าค่ะ แล้วก็ขออธิษฐานขอปัญญากับพระเจ้าทุกๆวันแล้วก็บอกได้เลยพระเจ้ายกชูค่ะยกชูเราขึ้นทุกๆคนในบริษัทจนถึงระดับ Operation Manager Senior Management นะคะ ให้โอกาสให้โอกาสคนคนนี้ค่ะซึ่งเราถ่อมตัวลงภาษาอังกฤษก็ยังไม่เก่งเหมือนเดิมคือเก่งในระดับที่คุยได้แต่ว่าไม่ professional ระดับที่จะไป coordinate กับระดับตรงนั้นแต่พระเจ้ายกชูขึ้นแล้วก็ประทานสติปัญญาให้ สามารถทำงานได้แล้วก็คือเขานับถือเราอะค่ะให้เกียรติเราที่จะเรียนรู้ระบบและมาสอนคนในบริษัทมาตั้งติดตั้งระบบในบริษัทค่ะอันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าตอนช่วงสิบสี่เดือนนั้นเนี่ย พระเจ้าเปลี่ยนแปลงจิตใจค่ะเปลี่ยนแปลงข้างใน เราจะสัมผัสได้กับพระเจ้าเองจากข้างในว่าพระเจ้ารักเรามาก แล้วในช่วงสิบสี่เดือนที่ได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้าอยากให้คนทุกๆคนเนี่ยได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้า เพราะว่ามีมากเหลือเกินมากจนล้นนะคะล้นจนอยากให้คนอื่นได้รับรับความรักตรงนั้นจริงๆพยายามที่จะป่าวประกาศแล้วก็รู้ว่าพระเจ้ามีจริงจริงๆค่ะพระเจ้ายังคงดำรงอยู่แล้วก็ฟังเราทุกคำถามทุกคำถามที่ทุกอธิคำอธิษฐานที่อธิษฐานจากใจจากใจส่วนลึกจริงใจนะคะบอกได้เลยว่าพระองค์ตอบ แล้วในช่วงหนึ่งปีที่อยู่ที่วินนิเพกเนี่ย พระเจ้าน่ารักมากทุกๆเรื่องพระเจ้าตอบทันทีวันต่อวันค่ะวันต่อวันและในทุกๆเรื่องแล้วพระเจ้าก็ที่มาวินนิเพกทำงานได้สองเดือนครึ่งยังไม่พ้นโปรนะคะต้องสามเดือนถึงจะพ้น probation สองภายในสองเดือนครึ่งพระเจ้าประทานบ้านหลังที่สองให้ค่ะขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าในสองเดือนครึ่งนั้นเนี่ยยังไม่มีใบผ่านงานเลย แล้วก็ไปจองบ้านตอนนี้กฎที่วินนิเพกไม่เหมือนกับที่แคลการีนึกว่าจองบ้านแล้วอีกหกเดือนผ่านโปรแล้วค่อยไปขอขอ mortgage ได้ใช่ไหมที่วินนิเพกเนี่ย you จะต้องพอไปจองบ้านปุ๊บเนี่ยภายในห้าวันยังต้องไปขอ financial approval นะคะโหยแบบงงมากติดต่อทนายไม่เคยเลยเพราะกฎระเบียบต่างจากที่แคลการีมาก ก็มาที่มาที่วินนิเพกไม่รู้จักใครเลยแต่พอดีว่าไปรู้จักพี่ลำพรเพราะว่ามาจากพี่ที่ที่แคลการีแนะนำมา แต่คือไม่มีเพื่อนเลยนะคะก็ติดต่อแล้วก็ติดต่อแบงค์แบงค์ทีดีซึ่งตัวเองมี mortgage อยู่กับบ้านหลังแรกที่แคลการีบ้านหลังนั้นก็ไม่ได้ขายนะคะยังอยู่ให้เขาเช่าค่ะขอบคุณพระเจ้า นะคะแล้วก็ ติดต่อแบงค์ทีดีที่เราเราใช้กับเขามาสิบสองปีเขาไม่ให้กู้ค่ะ เพราะว่าไม่มีใบไม่มีใบจ้างงาน นะคะก็เลยไปหาแบงก์อื่นที่ในวินนิเพก เขาให้ค่ะภายในหนึ่งอาทิตย์ก็เลยได้บ้านหลังนี้แล้วก็ตอนนี้ก็จะบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพระพรที่จะต้อนรับพี่น้อง มาร่วมอธิษฐานแล้วก็เรียนพระคัมภีร์แชร์พระคัมภีร์ด้วยกันและนมัสการก็เปิดมาแล้วค่ะทุกสองอาทิตย์ที่เปิดที่บ้านก็มีพี่น้องคน Lao คนไทยมาร่วมสามคู่ค่ะ แล้วก็ตัวเองก็ได้รับใช้พระเจ้า ที่โบสถ์ใหญ่ก็คือของ Spring Church นะคะก็ ไป volunteer ก็คือไปสอนชั้นเรียนเด็กอายุสามขวบค่ะที่โบสถ์นี้เด็กเยอะมากวันอาทิตย์เนี่ยมีเป็นพันคนค่ะมีตึกมีตึกสำหรับ เด็กเลยค่ะแล้วก็ชั้นเด็กที่ที่ service ที่ที่ไปช่วยช่วยดูแลเนี่ยเป็นเด็กชั้นสามขวบค่ะก็ทุกอาทิตย์ก็จะมี ในในแต่ละอาทิตย์จะมีเซอร์สามรอบ service ที่จะไปเนี่ยคือจะรอบที่ดิฉันไปเนี่ยจะมีบางทีเนี่ยสามสิบ สามสิบกว่าคนทุกอาทิตย์ค่ะเด็กๆน่ารักมากแล้วก็ เด็กๆเพราะว่าไปอยู่ใกล้กับเด็กเนี่ยทำให้รู้ว่าความรักของพระเจ้านี่อยู่กับเราจริงๆเพราะเด็กๆจะสัมผัสได้แล้วก็ คือมันเป็นอะไรที่เหมือนกับดีใจเนาะ ว่า พระเจ้าเนี่ยอยู่กับเราเพราะว่าคนที่อยู่รอบตัวของเราเขาสัมผัสได้ แล้วคือเหมือนกับว่าธรรมดาเด็กๆเนี่ยเวลาพ่อแม่เลิกเลิก service แล้วพ่อแม่มาเนี่ยเด็กจะรีบโอ้ยพ่อแม่มาแล้วจะวิ่งหาวิ่งหาพ่อแม่ดีใจจะได้กลับบ้านแต่เด็กหลายๆคนที่เราเราได้ได้สัมผัสกับเขาเนี่ย เขานั่งไม่อยากกลับ พ่อแม่เขามาแล้วอ่ะแล้วก็พี่น้องเขามาเรียกแล้วเขาเหมือนกับว่าเขาไม่อยากกลับเขาเหมือนกับเขามีความสุขที่นั่งอยู่ใกล้ๆเราทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยอันนี้ก็คือเนี่ยค่ะคือเป็นอะไรที่ถ้าเราหาพระเจ้าด้วยใจบอกได้เลยว่าทั้งหมดมาจากใจ ก่อนอื่นต้องก็ต้องบอกที่อาจารย์สอนวันนี้ด้วยใช่ไหมคือต้องมีเกราะป้องกัน ถ้ารู้ตัวว่าเราวีคเมื่อไหร่ สิ่งแรกคนแรกที่เราจะต้องหาคือพระเจ้า และต้องอยู่ภายใต้เข้าเข้าเข้าบ้านกลับเข้าบ้านอ่ะเหมือนกับเราเราออกข้างนอกมาบาดเจ็บใช่ไหมไม่ต้องไปหาเพื่อนไม่หาใครเลยกลับเข้าบ้านหาพ่อเลยปิดประตูเลย หาเฝ้ากับพ่อเลยแล้วก็ พ่อจะจัดการให้เองใช่ไหมขอฝากทุกเรื่องแล้วก็ทุกเรื่องที่ฝากไว้กับพระเจ้า อย่ากังวล ถ้าอยู่กังวลแสดงว่าอยู่ไม่ได้เชื่อ ใช่ไหมอย่ากังวลก็เหมือนกันเราขอขอขอพ่อว่าพ่อเนี่ยฉันขอขออยากลูกอยากได้รถอ่ะถ้าพ่อเรามีตังค์พ่อเราก็ซื้อให้ใช่ไหมแต่หากว่าถ้าเรายังไม่พร้อมอ่ะ พ่อก็ยังไม่อยากให้เราขับรถออกไปถูกไหมมันจะไม่ปลอดภัยกับเราเหมือนกันพระบิดาก็เช่นนั้นค่ะอันนี้คือฝากไว้แล้วก็ อยากฝากพระคำจอห์นเทนเทนที่อาจารย์เคยพูดก็ได้จากอาจารย์เหมือนกันนะฮะ ขโมยมาเพื่อลักฆ่าและขโมยแต่เรามาเพื่อให้ชีวิตชีวิตที่ครบบริบูรณ์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับพระพรแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าหาพระเจ้าด้วยจิตใจจริงๆ และถ้ามีอะไรที่ค้างคาใจอยู่ ขอให้สารภาพบาปผิดในแต่ละวัน เพราะแล้วถ้าได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเนี่ยไวค่ะ เพราะคนนี้ก็คือบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ ร้าย <laughs> แต่คือพระเจ้าได้เปลี่ยนแล้ว แล้วก็คือเป็นถ้าอะไรที่นิสัยข้อนิสัยที่ไม่ดีตรงส่วนไหน ที่เรายังไม่เปลี่ยน พระเจ้าก็จะให้เราเจอเหตุการณ์นั้นซ้ำๆค่ะ จนกว่าเราจะเปลี่ยน แล้วถ้าเรามีวัดพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเนี่ย เราจะไวขึ้น แล้วช่วงนี้คือบอกได้แล้วไวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น ตัวเองคือจะมีปัญหาในเรื่องของความโกรธ ความโกรธใช่ไหมคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งโกรธ อยู่ๆหลุด หลุดโกรธ เนื่องจากว่าขับรถอะไรเงี้ย โกรธโมโหมากเลย พอเจอตอนเย็น วันรุ่งขึ้นก็เจอเหตุการณ์เดียวอีก แล้วทำให้ระลึกได้ เฮ้ยเราโกรธนะ ร้องไห้โฮในรถเลยค่ะ บอกลูกขอโทษ แล้วก็คือหาย คือมันก็ให้ไว ให้ไวกับความรู้สึก แล้วก็ไวกับความบาปค่ะ ความโกรธนั่นก็คือความบาปที่รุนแรงอันหนึ่ง ที่จะทำให้เกิด สิ่งแย่ๆอีกมากมายค่ะ เพราะในอดีตเนี่ยจะเสียใจทุกครั้งที่ ความโกรธของเราระเบิดออกไปแล้วว่าทำไมเราคุมอารมณ์ของเราไม่ได้ แต่ตอนนี้เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วค่ะ ช่วยเราได้ ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นอย่างไวมากขึ้นค่ะ ถ้าเราพยายามที่จะไวกับเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อันนี้ขอฝากค่ะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ